มาราธอน อ้าวแล้วตอนนี้บนเวทีครับ คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดฝ่ายแดงเพียงพอววังพรมนะครับ น้ำเงินเพชรเก่งไก่ย่าง5ดาววันนี้ต้องขอบคุณครับทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา Toyota K Motor ผลิตภัณฑ์5ดาว CP Freshmart CPF ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตรา9เหรียญน้ำมันยาตรามาวินยาแก้ไอตราอาปาเช่แป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์และต้องขอบคุณนะครับนายห้างวินัยวิรผู้ชงครับที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้นะครับทางด้านของเพียงพอ กระดูกมวยความเก๋านี่ถือว่าแข็งโป๊กทีเดียวนะครับอยู่ที่สภาพร่างกายแล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับเคยชิงชนะเลิศมวยรอบ
ครับ
แต่ว่าพลาดท่านะครับโดนทางด้านของขวานเพชรส.สุวรรณภักดีนะครับจังหวะเตะบวกกันนะครับขาหักเลย แต่ว่านั่นก็หลายปีมาแล้วนะครับมาระยะหลังนี่ก็ฟอร์มก็เริ่มกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับทางด้านของเพียงพอครับ
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพียงพอหรือเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมเดิมครับ นี่เคยเจอกับพระจันฉายมาแล้วด้วยนะครับ ขึ้นไปเจอกับระดับพระจันฉายมาแล้วครับ มาดูกันว่าวันนี้นี่จะเป็นยังไงครับ ในวัย 27 ปีนะครับของเพียงพอครับจากหนองจอก รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเพชรเก่งก็ 26 ปีเหมือนกัน
นี่วางไว้เป็นเพียงคู่ที่2เองนะครับของรายการมวยมันวันศุกร์ของเรา แล้วก็เรียนแจ้งโปรแกรมของสัปดาห์หน้านะครับพิเศษครับนอกจากจะมีมวยมันวันศุกร์ตามปกติแล้วครับรายการใหญ่เหมือนเดิมนะครับในช่วงบ่ายครับเวลา 13:45 น.ครับจะมีมวยสากล ระดับแชมป์เอเชียเลยครับศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียนะครับ ก็สัปดาห์หน้าก็จะทำการแข่งขันที่นี่แหละครับสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับที่เดียวกันเลยครับ 13:45 น.คู่นำรายการครับเพชร CPF จะป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นแบนตัมเวทนะครับกับ รองแชมป์แล้วก็ยังเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยก็คือทองเทพเตยะวงศ์โอ้ยมาศึกสายเลือดเดือดแน่นอนครับสัปดาห์หน้าพร้อมด้วยชั้นแนวหน้าอีกหลายคนนะครับไม่ว่าเป็นเพชรมณี CPF อุ่นเครื่องวันชนะ CPF อุ่นเครื่องรวมถึงก้องฟ้า CPF ด้วยโอ้โหติดตามครับสัปดาห์หน้า บ่ายโมง 45 นะครับศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียครับ หมดยกที่1ครับ แผลแตก สัปดาห์ที่แล้วโอ้โหนี่ครับ ถั่วเขียวถั่วเขียวครับโอ้เมื่อกี้เพิ่งเจอกันผมแหมเสียดายครับถ้าไฟที่ผ่านมานี่ชนะได้นี่เงินอัดฉีดนี่ 400,000 500,000 เลยครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้จะมีนักชกคนไหนที่คว้ารางวัลอัดฉีดพิเศษหลายๆแสน ได้หรือเปล่าครับเอาติดตามครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทาง เพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34 สาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4 อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ด789 สถานีบริการน้ำมันปตท.เสนาคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารเดอะสเตชันโรงแรมโกลเด้นอินร้านอาหารริมคลองชนอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับทางด้านของเพียงพอ เดินขยับเดินขู่ทันทีนะครับมีหมัดนำไปก่อนนะครับพยายามที่จะปล้ำในตีเข่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับเพราะว่าวันนี้ดูว่าเพชรเก่งนี่มาดีเหลือเกินครับมีหมัดแย่มีลูกถีบจุกจิกครับแล้วก็วงในนี่ก็ไล่แขนเอาไว้ทำให้มวยเข่าอาชีพอย่างเพียงพอนี่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
คนลุ้นเชียร์เพียงพอกางเกงสีแดงก็ต้องลุ้นให้จับให้ได้ครับ เพราะว่านักชกคนนี้นี่หน้าบ้านแขวนป้ายเลยนะครับว่ารับจ้างตีเข่า 24 ชั่วโมงครับ ถ้าเกาะได้ก็ตีไม่หยุดแต่คำถามคือเกาะได้หรือไม่ได้ครับวันนี้เพชรเก่งมาใช้ฝีมือครับวงนอกนะครับเลือกแยบเตะล่างครับทำลายจังหวะไว้ก่อนเข้ายังไงดีครับนี่ครับมีหมัดนะเอาละครับเข้าในได้ไหมอุ้ยมีศอกด้วยครับมาวันนี้เพชรเก่งมีลูกดักขวางไว้พี่บอล
ครับโอ้โห แหมคู่นี้ วางไว้เพียงแค่คู่ที่2แล้วครับโอ้เพียงพอหรือว่าเอกมงคลเดิมแล้วครับ นี่ครับมวยระดับนี้เดี๋ยวดูครับการแก้เกมกันครับมาสนุกสนุกเลยครับคู่นี้ โอ้โหจ้องเขม็งเลยครับเพียงพอเพชรเก่งโดนตัดล้มลงไป
เอาละครับทำได้สวยครับลูกนี้สำหรับเพียงพอเกี่ยวแล้วก็เตะตัดล่างเลยแต่ว่ายังเบียดไม่ติดนะครับดูแล้วทางด้านของเพชรเก่งนี่โอ้โหวันนี้มาดีมานิ่งนะครับไม่มีตกใจนี่เลยครับบวกหมัดเอาเลยครับสุดครับสุดครับโดนเข้าไปเพียงพอ จิ้มขวาไปตรงๆนะครับของเพชรเก่ง
เริ่มจะเห็นเซแล้วนะครับ โอ้ยกหน้าน่าจะดุเดือดมากกว่านี้ครับพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ต้องขอบพระคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของรายการมวยมันวันศุกร์ของเราครับขอบคุณคุณอำนวยเกตบำรุงครับท่านนายสนามใจดีครับนายสนามมวยนานาชาติรังสิตพร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับท่านรองนายสนาม แล้วก็ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับของทาง Toyota K Motor ครับกับการรับประกันเครื่องยนต์8ปีรับประกันตัวถังปลอดผุอีก10ปีด้วยกันนะครับก็ ไม่มีที่ไหนแล้วครับกล้าให้แบบนี้แล้วครับ มีทั้งหมด 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการนะครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็เรียนเชิญครับ นึกถึง โตโยต้าต้องนึกถึง K-Motor นะครับ โทรไปก่อนได้นะครับ 02-662-6555 จาก Toyota K-Motor ครับ
ยกนี้นะครับทางด้านของเพียงพอออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเรียกว่าต้องชวนปะทะเรื่อยๆนะครับชวนบวกชวนบู๊ไปเลยนะครับมีหมัดนำไปก่อนนี่แหละครับแข้งขวาเริ่มทำงานได้สวยๆครับเรียกว่าเพชรเก่งนี่จะหยุดจะรับไม่ได้นะครับอาวุธมวยนี่คอยโต้ตลอดเหมือนกันเอาละครับซ้ายกับขวาโอ้โหเรียกว่าเข้าเต็มๆครับดอกนี้
รูปเกมนี่เริ่มจะทันกันนะครับเพียงพอมีอะไรเอาหักแม่เหลี่ยมดีนะครับเพียงพอแต่อาวุธห้ามพอเพียงครับออกได้ต้องออกเลยครับแข้งขวาหลุดไปซ้ายครับเข้าเตะล่าง ลุยแล้วครับมัดแล้วครับเลื้อยแล้วยัดเข่าไปครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงกรรมการเลยต้องแยกก่อนครับมากลางเวทีดีกว่า
โอ้โห วันนี้มวยมันวันศุกร์ของเรานี่ โอ้โหมามันเกินคำบรรยายแล้วครับโอ้ยวันนี้นี่ขยับขยับ เพียงพอเพียงพอขยับโอ้แต่ว่าวันนี้เพชรเก่งครับมาวันนี้ดูเกมของเพชรเก่งวันนี้มาอุ้ยศอก มารับนะครับแต่ว่าออกอาวุธโต้ตลอดเอ้าเพชรเก่งเพชรเก่งตีได้ไหมมาเพียงพอเพียงพอ
เอาละครับวงในเนี่ยทางด้านของเพียงพอ พยายามจะเบียดปล้ำในนะครับแต่ว่าโดนเพชรเก่งไล่แขน แล้วก็แทงเข่านะครับแล้วก็มีศอกสลับนะครับสร้างปัญหาพอสมควรเอาละครับตอนนี้มายืนบวกหมัดกันแล้วครับแลกกันใครดีใครอยู่ไม่สนแล้วตอนนี้เพียงพอเครื่องเริ่มติดนะครับวงในเบียดโอ้โหเอาแล้วจะหักล้มล้มไม่ล้มครับ
โอ้ไม่แน่ไม่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่คือเสน่ห์ของมวยมันวันศุกร์ 2 for you ครับทีมงานพี่ดีเน้นๆเลยครับอ้าวเน้นๆเลยครับอ้าวหักหักหักมาไม่ล้มแข้งขวาสวยครับเพียงพอ แทงเข่าไปมีศอกมาครับสอดแขนมีศอกเอาหมัดมาเอาล่ะครับใครน็อกใครหลับใครหลับใครหล่นครับแบบนี้พี่บอล
โอ้นี่แหละครับมาคุณหมอจ้องตาเขม็งเลยครับมาคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติมาตอนนี้ดูแล้วโอ้โหแลกกันแบบนี้อ้าวเพชรเก่งอ้าวเพชรเก่งคล้องได้ตี โอ้หมดยกหมดยกโอ้สนุกจริงๆครับพักครู่เดียวครับ สู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา Toyota K-Motor ผลิตภัณฑ์5ดาว CP Freshmart CPF ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้ยกนี้นี่เดือดเร้าใจแน่นอนครับคล้องได้เลยครับตอนนี้ทางด้านของเพียงพอเอาละครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้โห ดูล็อกนี่เหนียวนึบครับ
โอ้นี่แหละครับท่าไม้ตายครับมาแล้วครับเพียงพอโอ้เอ้ามีศอกครับ อ้าวแข้งเกี่ยวได้เกี่ยวได้คืนยังไงครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงยังคืนไม่ได้ครับโอ้จังหวะล็อกของเพียงพอเมื่อสักครู่น่ากลัวเหลือเกินครับพันงูเหลือมเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ <laughs> มวยมันวันศุกร์นี่มวยมันคู่ที่2โอ้นำเอามวยแบบนี้ให้แฟนๆได้รับชมกันเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ มาตอนนี้แรงขึ้นมาแล้วครับพี่อาลีฝ่ายแดง
ครับเรียกว่าเบียดติดตลอดนะครับก็มาดูกันว่าทางด้านของเพชรเก่งจะต้านได้หรือเปล่านะครับเพราะวงในเนี่ยมาแล้วครับล็อกได้อีกแล้วครับเพียงพอล็อกได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยครับแต่ตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับเพชรเก่งล็อกคืนครับหรือว่าแก้ หมองูตายเพราะงูหรือเปล่าครับอย่างนี้
หนามยอกเขาบอกให้เอาหนามบ่งไปเลยครับ ใครตีใครใครล็อกใครครับยกนี้ยก4สำคัญมากครับพละกำลังเรี่ยวแรงต้องเตรียมให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาไฟแรกของทั้งคู่ครับในรอบหลายเดือน วงในตีตีอ้าวเน้นกันที่ในครับเน้นกันที่ในครับดูเลยครับชัดๆเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาสุดมันเลยครับคู่นี้นี่ครับ เพียงพอเพียงพอเดินขยับอ่ะเพชรเก่งดักซ้ายหน้าโอ้โหอ้าวเพียงพอเพียงพอมาถ้าจับได้นี่ยุ่งนะครับยุ่งอ้าวเพียงพอลุย
เอาละครับต้องพยายามเบียดเกาะในให้ได้นะครับสำหรับเพียงพอ มาแล้วครับนี่นะครับถ้าอยู่นอกนี่จะโดนแข้งขวาเอาเลยครับถีบรูปนี้นี่เสียรูปเสียเหลี่ยมไปแต่ไม่สนนะครับยังคงเดินตลอดเอาละขวาโอ้โห เอาเลยครับลูกนี้
โอ้โหวุ่นวายเลยครับ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับแม่กลายเป็นของดีกลายเป็นถูกคู่ครับคู่ระหว่างเพียงพอกับเพชรเก่ง ยึกยักยึกยักอยู่ครับหาช่องอยู่ครับเพียงพอเดินไหมออกอาวุธไหมนะครับต้องออกอาวุธเยอะๆนะครับมวยมันวันศุกร์เน้นออกอาวุธแข้งขวาไปคืนซ้ายครับ
นี่ครับมา โอ้โหต้องยอมรับเลยครับมาถึงยกที่4มาสถานการณ์คู่ขี้ อ้าวมาเพียงพอขยับหาจังหวะเข้าไปทำ โอ้เพชรเก่งเนี่ยแม่แกรอ เอาจังหวะ2อยู่ครับพี่อลี
ดูว่าตอนนี้เพชรเก่งนี่จะเริ่มมั่นใจแล้วนะครับอาศัยจังหวะ ดักเตะดักแทงเข่านะครับไม่ปะทะด้วยเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกสุดท้ายครับ
GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญน้ำมันยาตรามาวินยาแก้ไอตราอาปาเช่แป้งโยคีนสมีวงกลมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายนะครับทางด้านของเพียงพอออกมาเดินต่อยหมัดแล้วปล้ำในโอ้โหแล้วก็ยกนี้นี่ออกมาทำได้สวยทำได้ดีนะครับเรียกว่าเร่งตั้งแต่ต้นยกแล้วครับ
มีอะไรต้องใส่ให้หมดครับจะได้กลับไปนอนหลับครับ โอ้โหแต่มีลูกขวางด้วยนะครับเพชรเก่งอ้าวเพียงพอลุยต่อครับถีบไว้ก่อนครับเพชรเก่ง คนที่ลุ้นเชียร์เพชรเก่งบอกถีบถีบอย่างเดียวคนที่ลุ้นเชียร์เพียงพอบอกลุยเข้าไปตีเข้าไปต่อยเข้าไปครับ
เอาละครับแต่ว่าดูตอนนี้ทางด้านของเพชรเก่งนี่จะเริ่มมั่นใจเริ่มจะคุมเกมแล้วนะครับดักเตะดักถีบแล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ปะทะด้วยแล้วครับดูว่าทางด้านของเพียงพอนี่งัดหมัดมาแล้วนะครับตอนนี้น่าจะหมัดนี่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหมาแต่ว่านี่ครับประมาณ2นาที มาฟอร์มปกติของเพียงพอนี่มา5ยกแกก็หาสู้จนวินาทีสุดท้ายแล้วครับ โอ้แต่ไม่แนวนี้มาอาจจะแบบมีอาการเลื้อเวทีกันไปบ้างนิดหน่อยครับมา แล้ววันนี้เพชรเก่งก็มาดีจริงๆเลยครับ
ก็ต้องชื่นชมทั้งคู่นะครับถือว่าใส่กัน4ยกแบบดูเดือดเร้าใจครับ ก็น่าเห็นใจครับมวยเพิ่งกลับมาในรอบ 5-6 เดือนเลยนะครับ คือไปๆก็แบบนี้ครับก็มีอาการหมดให้เห็นเหมือนกันครับโอ้โห ดูเกี้ยงเลยนะครับเพียงพอดูเกี้ยงเลยครับ
โอ้แต่ต้องยอมรับครับ4ยกที่ผ่านมานี่ใส่กันแบบสุดมันเลยครับ เร่งเต็ม steam แล้วต้นยก5เพียงพอก็โอ้โห หักล้มไปต้นเกมนี่ก็ทำท่าจะยุ่งเหมือนกันนะครับโอ้แต่ว่า นี่แหละครับ สู้กันด้วยหัวใจทั้งคู่เลยทีเดียว
หมดถังครับน้ำมันหมดถังเลยครับเพียงพอวันนี้ก็ถือว่าตั้งแต่ยกแรกนี่ก็เริ่มออกอาวุธแรกกันแล้วนะครับคู่นี้อยู่ที่ว่าการยืนระยะใครจะดีกว่ากันนะครับเพราะต่างฝ่ายนี้ก็ต่างหายไปนานนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ
ครับ
แล้วกลับมาไฟแรกนะครับ
เรียกว่านี่แหละครับได้หายใจมวยระดับมวยเอกแบบนี้หายใจไปไฟหนึ่งไฟต่อไปรับรองเดือดเต็มถังเหมือนเดิมแน่และจบจากคู่นี้ครับปานเพชรวอสังประภัยกับก้าวมงคลเพชรยินดีอาคาเดมี่ไม่เคยเจอกันครับฝ่ายแดงนี่ปานเพชรจากนครศรีน้ำเงินจาก นครราชสีมาเอาหมดยกครับนี่แหละครับสวยงามจริงๆครับเพชรเก่งไก่ย่าง5ดาวก็ก้มลงกราบขอโทษขอโพยรุ่นพี่แหละครับ ตลอดการแข่งขันครับใส่อาวุธกันแบบ เต็มที่เต็มเหนียวเลยครับแต่ครบยกแล้วเป็นพี่เป็นน้องรักกันเหมือนเดิมครับ กรรมการหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้เพชรเก่งไก่ย่าง5ดาวเอาชนะคะแนนเพียงพอวอวังพรมแบบสุดมันเลยครับ เราพักคู่เดียวครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในมวยมันคู่ที่3ตอนนี้พักชมโฆษณาคู่เดียว